สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้อีกแล้วยอดฮิตของทางร้านเลยค่ะ Toyota Majesty ค่ะ วันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยจัดไปทั้งหมด สิบหก รายการเลยนะคะ นี่เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวเริ่มด้วยที่ตัวเคลือบแก้วก่อนเลยนี้ เคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาเงาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวจุดเสี่ยงนะคะ ฟิล์มใสกันรอยนะคะ นี่ลูกค้าเลือกติดเป็นตัวตำแหน่งของตัวเบ้ามือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านในกันบ้าง มีในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดนะคะ นี่ประตูคู่หน้านะคะ ใส่เต็มๆทั้งขอบบานประตูเลย แล้วก็ยังมีในส่วนตัวฟิล์มใสกันรอยนะคะ นี่จุดเสี่ยงต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวภายในค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะ คอนโซลกลางหรือว่าจะเป็นถาดวางแก้วทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนตัว scuff plate ค่ะ แอล อี ดี แบบตรงรุ่น Toyota Majesty เลยนะคะ นี่ หก ชิ้นเลย สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ อ่ายังมีในส่วนของตัวพรมนะคะ เป็นพรม หก ดี แบบตรงรุ่นเลยนี่ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ได้สีครีมค่ะ หรูหรามากเลยอ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้าง มีในส่วนของตัว ยู เอส บี fast charge นะคะนี่ชาร์จเร็วมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีฝาใสครอบเซ็นเซอร์นะคะ แบบนี้อ่ามีในส่วนของตัวกล้องบันทึก เจ็ดสิบ ไมล์ค่ะ ตัวนี้สามารถ touch screen ที่หน้าจอได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวพักแขนค่ะ ตำแหน่งคนขับนะคะ แบบนี้ขับขี่นานๆนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอนอ่าต่อไปไปดูในส่วนของตัวจอ Android ด้านหน้าค่ะ นี่ลูกค้าเลือกเป็นตัว top spec เลยตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่มีในส่วนของตัวจอเพดานนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบ Android นะคะ ตัวนี้สามารถ touch screen ได้นะคะนี่เล่นแยกอิสระแบบนี้ได้เลย ไปดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เรามีในส่วนตัวปรับเบาะค่ะ ปรับเบาะตรงนี้นี่ลูกค้าเลือกปรับเบาะนะคะ ให้เอนได้สุดจะได้นั่งสบายยิ่งขึ้นนะคะ นี่ของเดิมจะมีระยะห่างแบบนี้นะคะ แต่เมื่อปรับเบาะกับทางร้านค่ะ จะทำให้เอนได้สุดนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ชนเสาแบบนี้เลย นั่งสบายยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่เมื่อยแล้ว แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ยังมีในส่วนของกันรอยท้ายนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้ยังจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ เป็นในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียงลำโพงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว sub box ค่ะนี่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว damp นะคะ damp เก็บเสียงทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นประตูหรือว่าหลังคานะคะ คันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็หากท่านใดนะคะที่สนใจสินค้ารายการของ Majesty นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายังมีอีกมากมายหลากหลายรายการเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ